สวัสดีครับ ผมอาจารย์อวยพรนะครับ ร้านอวยพรพระเครื่องนะครับพอดีถามมันมาเยอะ ปกติพระนะครับ นะครับ ที่ผ่านตามากๆ อย่างผมขายหลวงพ่อรวยเยอะ นะครับ คุดอาจารย์วรา มีแก้หลวงพ่อตีพระหลวงพ่อตีเนี่ยนะครับ ดูปุ๊บก็รู้นะผ่านตาแล้วก็ความของแท้ทำไม่เหมือน มองปุ๊บก็ขาดเลย หรือพวก คุดรุ่นสามนะครับพ่อตะเขียววัดห้วยเงาะนะครับ นะครับ อย่างรุ่นเนี้ยรวยมหาเศรษฐีเก้าสี่ก็ขายไปเยอะนะครับ ร้านรับมาจากวัดตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะครับ แต่ตอนหลังราคาขยับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าในวงการถ้าเป็นหลวงพ่อรวยก็ยังพอเล่นกันไหว ซื้อกันไหวนะครับ ผมไม่แพงมาก นะครับ ซื้อกันไม่แพงมากนะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้โอเคอยู่ แต่ว่าทันหลวงพ่อรวยเสกนะครับ ดีแน่นอน เพราะว่าทันหลวงพ่อรวยนะครับ ออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระยะเวลามาแล้ว แปด ปี นะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยทำคลิป นะครับ บอกกันนะว่าดูกันยังไงนะ แต่ว่า รุ่นนี้เบื่อนะ ถามมาเยอะแล้วก็อันนั้น เขาไม่เข้าใจนะ คราวนี้ทำให้คลิปให้ดู นะครับ ทำคลิปให้ดูก็ดูคลิปนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องส่งพระมาให้ตรวจนะครับ ผมก็ไม่ได้รับตรวจพระ ขี้เกียจตรวจนะครับ ผม คุณดูคลิปหลายๆคลิปก็ได้ แล้วเปรียบเทียบกันคุณก็จะเข้าใจนะครับ เทคนิคการดูเขาดูกันยังไง นะครับ ผม ผมก็ถ่ายเป็นรูปแล้วก็ ทำให้ให้รายละเอียดนะครับเอากล้องนะครับ ชัดเอาให้ชัดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะนะครับ คล้ายๆกันอะไรมันมีแรงผลักดัน นะครับมีลูกค้าอะไรหนึ่งถามนะเขาไม่เข้าใจอธิบายเท่าไหร่เขาไม่เข้าใจก็เอาทำเป็นคลิปแล้วกัน นะครับไม่ได้ไม่ต้องคุยกันมากมาย นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้รับดูนะครับไม่ต้องส่งมาให้ดูนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้ดูคลิปผมไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปอื่นแต่ถ้าขนาดผมแล้วไม่เข้าใจก็ไม่จะว่าไงนะครับเพราะว่าผม เน้นรายละเอียดจริงๆนะครับรายละเอียดจริงๆถ้าคุณดูกันตามเนี่ยรับรองไม่มีพลาดเพราะว่า ถ้าพระเก๊นะครับมันไม่ไม่มีสามารถที่จะทำรายละเอียดได้ขนาดนี้นะครับถ่ายเอกเขาเรียก ถอดแบบนะครับหรือปั๊มหรือแกะแบบใหม่ไงไม่เหมือนต่อให้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพราะมันจะมีจุดตำหนิเล็กๆที่มันมีอยู่แล้วมันก็ พอเป็นระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆมันสแกนมันก็หายไม่มีทางครับรายละเอียดขนาดนั้น นะครับ อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไม่ต้องส่งมาขายนะครับเพราะว่าถ้าผมจะซื้อผมจะเข้าไปซื้อในกลุ่มเพราะว่า คนที่ส่งมาขายนะครับบางทีในไลน์ในเฟซอะไรต่างๆนะครับเรามองไม่ออกนะฮะว่า มีมิจฉาชีพเยอะนะครับ วิธีที่เราจะซื้อพระคือไงผมก็ต้องซื้อพระมาขายดีเพราะว่าไม่งั้นเอาที่ไหนขายแต่ว่าวิธีที่จะซื้อพระของผมเนี่ยผมจะเข้าไปดูในกลุ่มนะครับแล้วก็ผมไปเช็คโปรไฟล์ นะครับคนที่ขายกันมาต่อเนื่องนะครับขายกันมายาวนานมีการส่งพระยาวนานเนี่ยเราก็ซื้อได้นะครับแต่ถ้าเข้าไปดูแล้วปรากฏว่า โปรไฟล์ไม่มีใครไม่เคยขายพระมาขายครั้งแรกอะไรเงี้ยผมก็ไม่ซื้อนะครับช่วยไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่เสี่ยงไม่อีกทางก็คือถ้าอยากซื้อจริงๆผมจะวิ่งไปซื้อที่ นะครับผมก็โดนหลอกไปหลายครั้งนะครับ นะครับ อย่างเช่นหลอกไปเชียงใหม่ไปซื้ออ่าพอดีเราไปเที่ยวไปส่งพระพอดีแล้วผมก็ไม่ซีเรียสนะเพราะวิ่งไปเชียงใหม่ทางแยก นะครับเชียงใหม่กับทางไปอ่า อ่าเชียงรายนะจะแยกไปเชียงใหม่เชียงรายนะผมก็โทรไปหาปิดมือถือหนีก็มี นะครับส่งคลิปปรากฏว่าคนซื้อไปนะครับพอดีเป็นเจ้าที่ซื้อกับผมประจำซื้อขายกันประจำปรากฏว่า ก็ไม่มีของนะครับก็ไปถ่ายไปหลอกให้เจ้าของพระถ่ายไลฟ์สดอะไรได้คลิปเอาไว้แล้วก็มาให้ ลูกค้าคนนั้นดู หรือถ้าผมไม่แน่ใจจริงถ้าอยากได้จริงผมจะวิ่งขึ้นไปซื้อนะครับ วิ่งขึ้นไปซื้อไม่ก็วิ่งคุณก็ต้องเอามาขายผมแต่คราวนี้มาขายก็ต้องเป็นรายการที่ผมขายได้นะฮะ ขายได้ขายได้จริงถ้าอะไรขายไม่ได้มันก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวิ่งมา มาขายหรอกนะครับก็ไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าขายได้แล้วก็ เป็นความต้องการของตลาดยังไงเราก็ต้องไปซื้อนะฮะอย่างผมเคยซื้อเหรียญพระอินทร์นะครับ ยกล็อตเลยนะครับ เหรียญพระอินทร์ของเอ่อ เอ่อของ หลวงพ่อหลวงพ่อตีวัตถุช้างนะครับที่คุณโทนนะครับบางแคเป็นคนสร้างแต่ปัจจุบันคุณโทนก็หมดนะคุณโทนเป็นคนสร้างแล้วก็ซื้อเคยซื้อยอดล็อตใหญ่ๆเป็นสามสิบสี่เหรียญเพราะว่าเป็นความต้องการตลาดเยอะหรือว่าคุณอาจารย์วราเมื่อก่อนคุณก้าวหน้านะครับเนื้อนวโลหะผมก็ยกยกเซตเลยนะสี่สิบห้าสิบแต่เขาก็มาขายถึงที่ นะครับแต่ส่วนเป็นเหรียญใน พระอินทร์นี่ผมวิ่งไปซื้อที่เลยนะอยากได้นะครับถ้าอยากได้ผมก็ต้องไปซื้อนะฮะถ้าเป็นผู้ค้าที่ไม่เคยค้ากันมาก่อนนะครับก็คงไม่โอนเงินไปก่อนเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากนะครับ ก็เรียนท่านมิจฉาชีพทั้งหลายไม่ต้องติดต่อมานะครับไงก็ไม่ซื้อแน่นอนแล้วก็จะบล็อกด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็ไม่ต้องส่งมาให้ดูอย่างที่บอกนะครับก็ดูกันในนี้แหละนะฮะดูในคลิป YouTube ผมทำละเอียดแล้วถ้าดูกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องคือผมสอนไม่ดีนะก็ต้องขออนุญาตไปเรียนท่านอื่นแล้ว นะครับจุดแรกที่จะดูเลยนะฮะคือนี่เลยครับ นี่ คำว่ารวยตรงนี้นะครับแต่ผมถ่ายชัดๆแล้ว กล้องมันถ่ายไม่ได้ละเอียดนะฮะถ้าคลิปวิดีโอเนี่ย มันจะมีตอกโคดรวยแล้วก็รอเรือวอแหวนยอยักษ์มันจะเป็นล้อเข้าไปในในตรงกลมๆนะคือจุดแรกเลยต้องดูตรงนี้นะครับผมก็ถ่ายรูปเทียบไปละ นะครับท่านก็เอารูปผมไปเทียบได้นะครับว่าดูกันยังไงคือคลิปนี้เปิดให้เป็นความรู้นะครับเป็นวิทยาทานเลยนะครับผม นะครับ ถ้าจะอันนั้นหน่อยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับอันที่สองคือรอยตัด นะมันจะตัดจากหน้าไปหลังนะครับขาดมันจะขาดตรงข้างล่างเนี้ย นะเห็นไหมฮะตัดปุ๊บแต่อย่างที่บอกนะฮะ มันมองไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเหรียญมันเล็ก ผมก็ใส่รูปไปแล้วเนี่ยมันจะตัดจากข้างบนไปข้างล่างปุ๊บขาดข้างล่างนี่ก็เหมือนกัน ตัดบนไปล่างขาดถ้าเป็นเหรียญที่มันถอดแบบเนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่เป็นเหรียญหล่อมองไม่ค่อยนั่นมันไม่มีรอยตัดนะ นะครับจุดที่สองนะฮะที่ผมเช็คดู จุดที่สาม บริเวณนี้นะฮะตรงตัวหน้าเนี่ยมันจะมีเส้น เส้น ลากผ่านติดตัวหน้าเลยแล้วก็ลากข้างล่างอีกอันหนึ่งอย่างที่บอกครับมันเป็นรอยบางๆฉะนั้นเนี่ย ไอ ของเกสแกะไม่ได้แน่นะครับถอดแบบมาก็หายแน่นอนนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นนะฮะ แต่แต่ผมก็ ใส่รูปที่นั่นไว้ละถ่ายรูปที่แบบใช้กล้องส่องไว้ละตรงนี้จะมีรอยเส้นบางๆนะครับ จุดที่สี่ เนี่ยรอยตรงนี้เลยนะแต่ผมว่าต่อไปน่าจะทำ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 เกได้คือบริเวณเนี้ย เห็นไหม เส้นรอยขอบบล็อก แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นรอยใหญ่ รอยใหญ่เนี่ยอีกระยะหนึ่งอ่ะผมว่า ถ้าพระราคาแพงมากกว่านี้อาจจะมีการทำแต่ตอนนี้ราคาพระยังไม่ถึงเนี่ยมันก็ไปยังไม่มีอยู่แล้วนะแต่ถ้าต่อไปน่าจะมี นะครับ บางคนบางท่านนะครับบางคลิปสอนให้ดูกล่องแต่ผมไม่สอนแล้วนะฮะเนี่ย กล่องเดิมเขาก็มาอย่างเงี้ย ไปดูสีกล่องทีมก็ บางคนเก็บโดนแดดมันก็สีมันจะจาง ไอ้ดูกำมะหยี่เนี่ยบางคนก็ไม่ไม่โดนแดดสีมันก็เข้มอะไรเงี้ยมันดูยาก หรือบางคนเนี่ยเวลาขายพระนะครับเขาเอาไปเลี่ยมมากล่องก็ไปไหนก็ไม่รู้แล้วบางทีพระบางทีเขาไปขายถูกนะครับก็ไปอยู่ในกอง เคยเคยเกลี่ยกองกันใช่ไหมเกลี่ยกองมาของชีวิตอะไรเงี้ยบางทีคนได้บางคนได้ฟุกมานะฮะ มันฟุกมันก็มีพระแท้มันก็มีแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับมันก็มีนะฮะผมเคยไปได้มาเหมือนกัน ของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับกิ่งสวยแต่เนื้อนวะโลหะสวยอยู่แล้วผมก็ดูตอนนั้นยังไม่ค่อยดูตำหนิไม่ค่อยออกนะแต่ว่าเนื่องจาก เนื้อนวะโลหะเนี่ยมันสวยมันเทมันเทยากนะครับจะให้มันออกมาสวยๆอย่างนั้นนะเขาไม่ค่อยลงทุนกันนะครับส่วนใหญ่จะใส่ทองโดยเฉพาะยิ่ง พระกิ่งพระชัยวะยุคเก่าๆเขาจะใส่ทองเยอะมันจะมันดำๆอุ้ยสวยดูแล้วก็ซึ้งนะฮะเหมือนกับของ พระกิ่งวัดสุทัศน์เอ้ยไม่ใช่วัดสุทัศน์อันหนึ่งของวัดบวรนะครับ โดยเมื่อก่อนเป็นพระเทพกวีนะฮะตอนหลังท่านเป็นพระสังฆราชนะครับเออไม่ใช่พระสังฆราชเจ้าอาวาสวัด นะครับ พระสมเด็จพระวรรณรัตน์นะฮะสมัยที่ท่านทำพระก็คือเป็น พระเทพกวีอุ้ยสวยเทกิ่งมาสวยท่านใส่ทองเยอะออกมามันดำผมชอบนะฮะ จากนั้นพระกิ่งของวัดบวรเนี่ยผมก็สะสมไปเยอะเพราะว่า สมเด็จพระญาณสังวรท่านก็เป็นพระอรหันต์กลางกรุงนะครับ มี เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์นะครับดับไฟได้อะไรต่างๆไปไปคอยดูในคลิปอื่นแล้วกันนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยฮะสามสี่จุด แล้วก็ดูความคมชัดของของของตัวอักษรนะครับผิวจริงๆผิวนี้เหรียญนี้ก็ตึงนะฮะแต่ว่าเนื่องจากมันอย่างที่บอกอ่ะมันบางเหรียญมันจะมีออกไซด์นะฮะ เขาดูไม่ออกลูกค้าบอกดูไม่ออกเขาเข้าใจ ว่าโอ๊ยทำไมมันรอยมันไม่ใช่รอยมันเป็นออกไซด์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมทุกเหรียญมันมีหมดนะฮะเพราะว่า ข้างหลังบางทีก็มีนะครับยกเว้นไปล้างอีกทีนะฮะแต่ล้างก็ต้องใช้วิธีล้างให้มันดี ล้างน้ำยาบางทีมันผิวเสียก็มีนะครับ ล้างที่ดีอย่าไปล้างให้มันเดิมๆก็จะดูดีเพราะว่าความเก่าของ โลหะต่างๆเมื่อผ่านปีมาเนี่ยมันก็จะดูง่าย ถ้าเป็นเหรียญใหม่บางทีมันมันๆนะฮะแล้วก็ตัวอักษรไม่ไม่ไม่คมชัดอะไรต่างๆมันก็ดูยาก นะครับหรือคุณไปล้างมาบางทีมันดูยากบางคนหนักกว่านั้นไปกระไหลก็เลยไม่ กระไหลท้องเข้าไปเจ๊งเลยนะฮะดูยากเลยนะเพราะว่าไอ้รอยมันจะถูกทับ นะฮะตำหนิต่างๆที่มันมีอยู่บางทีมันหายไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างที่บอกรอยมันใหญ่ๆอนาคตน่าจะทำได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะ คุณพระปลอมยังทำไม่ถึงกัน เนี่ย องค์จริงก็จะชัดคมอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกผิวเนื่องจากเป็นของเป็นโลหะออกไซด์นะครับโลหะเนี่ยมันเป็นก็เป็นสารผสมนะฮะเนื้อเดียวกันก็จริงแต่ว่าบางส่วนมันอัตราส่วนของโลหะมันไม่เท่าดังนั้นบางเหรียญบางจุดมันก็ออกไซด์ดำขึ้นมาบางอันบางจุดมันก็ไม่ออกไซด์ไม่ดำอะไรเงี้ยแล้วแต่ แต่เผอิญเดี๋ยวนี้ดำบางจุดนะฮะ เนี่ยฮะ แต่มันจะไม่ใช่รอยขี้กากแบบถอดบล็อกอะไรนั้นไม่ใช่คนละเรื่องนะฮะ เนี่ยถ้าดูจริงๆเหรียญมันจะตึงใช่ไหม แล้วก็เกิดออกไซด์ที่มันปูดขึ้นมา บางๆนะฮะไม่ได้เยอะแต่อย่างที่บอกลูกค้าดูไม่ออกผมก็เลยนะ ทำให้ดูเลยดีกว่าทำคลิปดีกว่าขี้เกียจอธิบายนะอย่างที่บอกไม่ต้องส่งมาให้ผมดูไม่ต้องไปส่งให้เหมือนเช็คนะครับขี้เกียจเช็คนะครับปกติผมก็จะทำคลิปเฉพาะเรื่องขายพระ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลแต่ว่า อย่างที่บอกวันนี้ไม่ไหว ทนไม่ไหวเลยทำให้ดูแล้วกัน ทำคลิป ให้ชมนี้ดูนะครับยังไงก็ สนใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านก็จะไม่พลาดนะครับผมก็จะใส่รายการวัตถุมงคลดีๆต่อไปก็จะเพิ่มนะครับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลประวัติอะไรต่างๆแล้วก็ เนี่ยการดูเหรียญเนี่ย วันไหนเกิด ฮอตๆขึ้นมานะครับ ก็จะ เอามาให้ดูกันอย่างนี้นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านยังไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ